สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาทักทายกันนะคะด้วยบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ออสเตรียค่ะ วันนี้นะคะอากาศช่วงเช้านี้นะคะก็จะมีหิมะตกนะทุกคน แต่ว่าตกเล็กน้อยนะคะ ตกไม่เยอะค่ะ วันนี้นะทุกคนอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวมากนะคะ ก็จะมีหิมะตกลงมาด้วยนะคะ แล้วก็หิมะนะคะก็ตกไม่เยอะนะทุกคน ก็จะเป็นฝนหิมะนะคะ ส่วนน้องหมาของเรานะคะ ก็จะเล่นอยู่ในบ้านนะทุกคน น้องก็จะเล่นกับตุ๊กตาตัวโปรดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ วันนี้นะทุกคนบีก็จะพาทุกคนนะคะมาทำปลาทูนึ่งนะทุกคน เพราะว่านะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะบีเข้าไปร้านไทยนะคะ บีก็ได้ปลาทูสดมานะทุกคน บีก็จะมาทำปลาทูนึ่งนะคะ แล้วก็นะคะนี่เลยทุกคนรู้ไหมมันคืออะไร มันคือฟักทองค่ะ เดี๋ยวบีนะคะจะทำสังขยาฟักทองนะคะ ให้แฟนชิมนะทุกคน แล้วดูนะคะ บีก็มีความพยายามนะทุกคนอย่างมากนะคะ ฟักทองนะคะ น้องนะคะ น้องคนที่เขารู้จักกันนะคะ เขาให้บีมาตั้งนานแล้วนะทุกคน ครึ่งลูกนะคะ เอาไปทำบัวลอย แล้วเหลืออีกครึ่งลูกนะคะ บีก็เลยนะคะ เอามาควักไส้นะคะ แล้วก็ ทำเป็นถ้วยอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวบีนะคะจะทำสังขยาใส่ลงไปข้างในนะคะ แล้วก็จะเอาไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอตอนเย็นนะคะ ถ้าแฟนกลับมาก็จะได้ให้แฟนชิมนะทุกคน เดี๋ยวบีนะคะก็จะทำปลาทูนึ่งก่อนนะทุกคน ปลาทูนี้นะคะบีซื้อมาจากร้านไทยนะคะ 1 กิโลนะคะ 1 แพ็คเนาะก็ 10 ยูโรนะทุกคน มันมี 6 ตัวนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวบีก็จะล้างนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ควักไส้ออกนะทุกคน พอเรานะทุกคนทำความสะอาดปลาทูเสร็จแล้วนะคะ บีก็จะมาตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะทุกคน เวลาถ้าน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะทุกคน แล้วเราก็จะลดไฟลงนะคะ อย่าให้มันเดือดมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำที่มันต้มเดือดๆนะคะ มันจะทำให้ตัวปลาทูเราไม่สวยนะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่ YouTube เขาบอกมานะคะ ส่วนตัวบีแล้วนะคะ บีไม่ได้มีความรู้นะทุกคน บีก็จะเข้าไปดูใน YouTube นะคะ การทำอาหารนะคะ บีคิดว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะทุกคนเนาะ ถ้าเราทำออกมาแล้วนะคะ เราสามารถกินได้ก็โอเคค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวบีจะพามาดูนะคะ ผักแช่แข็งของบีนะ ที่บีนะคะได้ปลูกนะคะ เอาไว้เมื่อปีที่แล้วเนาะ เป็นไงคะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศนะทุกคน และนี่ก็จะเป็นมะระนะคะ ส่วนอันนี้พริกค่ะ บีซื้อน้องคนไทยนะคะ ที่รู้จักกันนะทุกคน อันนี้คือใบเตยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่สังขยานะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นกะเพรานะคะ แล้วก็ยังจะมีพริกหยวก มีมะเขือนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้ใบเตยมาจากตู้เย็นแล้วนะทุกคน เราก็จะเอามานะคะ ใส่กับไข่นะทุกคน เพราะว่าบีทำสังขยานะคะ บีก็จะใช้นะคะ มีใบเตยนะคะ ไข่ไก่3ฟองนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วบีนะคะก็ใส่น้ำตาลทรายไปด้วยนะคะ หน่อยหนึ่งผสมกันนะทุกคน แล้วก็เกลือค่ะทุกคน บีก็จะใส่ไปนะ หลังจากนั้นนะคะ บีก็จะขยำนะคะ ทุกอย่างนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันนะทุกคน และบีนะคะก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ เวลาบีทำอาหารนะทุกคน บีก็ไม่เคยตวงเคยวัดนะคะ เพราะว่าบีทำตามความรู้สึกนะทุกคน แล้วมันก็ไม่ได้เป๊ะมากนะคะ บางครั้งก็ออกมา perfect บางครั้งก็ออกมามันก็กินได้ค่ะ แต่มันไม่อร่อย ก็คือประมาณว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ บีนะคะเอากระดาษฟอยล์นะคะมาห่อฟักทองนะคะ แล้วก็กรองนะคะ น้ำสังขยานะคะ เอาลงไปในฟักทองแล้วจากนั้นนะคะ เราก็นึ่งได้เลยนะทุกคน
ทุกคนคะตอนนี้นะเราก็กำลังนึ่งนะคะ สังขยาฟักทองอยู่นะทุกคน แล้วก็นะคะตอนนี้นะปลาทูนึ่งของบีนะคะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็บีนะคะก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรานะคะจะถนอมอาหารเอาไว้นะทุกคน เพราะว่ามันเยอะนะคะ เราไม่สามารถที่จะกินหมดได้ ภายในครั้งเดียวนะทุกคน เดี๋ยวบีนะคะก็จะแรปนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ตู้ แช่แข็งไว้นะคะ ถุงหนึ่งนะทุกคนบีซื้อมานะคะ ทั้งหมดก็10 ยูโรนะคะ แล้วก็เป็นจำนวนเงินนะคะ เป็นเงินไทยก็380นะคะ มันจะมี6ตัวนะทุกคน ก็4ตัวนะคะ เดี๋ยวบีจะเอาใส่ตู้ แช่แข็งไว้นะทุกคน แล้วก็อีก2ตัว เดี๋ยวบีจะเอามาทอดกินนะคะ
ตอนนี้นะคะ ฟักทองสังขยาของเรานะคะ ก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
Viermal, okay, wie Kekse.
Nein, ich muss
Ja, genau. Und dann kostet du? Wie Pudding.
อร่อยไหม
Mhm.
อร่อยไหม
Ja.
Passt gut
Ja.
mit
Kürbis.
Nicht so süß นะ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> Gut.
Ja.
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ อือฮึ Passt mit auch Kürbis เนาะ Gut sehr gut.
Ja.
<laughs> อืม ไปแล้วจ้ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย